ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับก็เลยพาครอบครัวเพิ่นมาเที่ยว นะครับอยู่พัทยาและก็เกาะล้าน นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสัมภาระเพื่อจะข้ามไปที่เกาะล้านครับ เตรียมตั๋วลงเรือแล้วครับ บรรยากาศก็สวยงามครับ มื้อนี้เราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีถึงเกาะล้านนะครับ อ่าเพิ่นออกไปก่อนหน้านี้ก็มีแล้วครับคณะทัวร์เพิ่นนะครับ จุดเช็คอินนะครับพัทยาซิตี้ไปแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับ นั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับโอ้แล่นเร็วอีครับพี่น้อง ไปแล้วครับใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีก็ถึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ติดต่อ รถของ โรงแรมเพิ่นนะครับของที่พักนะครับเพิ่นจะรถมารับครับ มารับแล้วครับพี่น้องนี่ขนสัมภาระขึ้นรถนะครับ เป็นรถสี่ล้อนะครับ แม่บ้านมันก็นั่งไปครับ ลูกสาวนะครับแล้วก็เพื่อนลูกชายนะครับลูกชายก็ไปนะครับ ไปแต่ว่ามันค่ำก่อนนะครับว่าจะเที่ยวก็ เบิ่งเฮาสิได้จักที่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเฮานะครับ รถก็พาครับเขาที่พักครับถนนเพิ่นก็แคบๆแต่ว่าสวยงามครับถนน ถนนเพิ่นใส่ ตัวนอนนะครับ ปูนะครับจะสวยนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ อ่านี่ก็จะเลี้ยวเขาที่พักแล้วใกล้จะถึงแล้วครับ ข้างทางอ่า คนอยู่อาศัย เต็มนะครับที่พักก็อยู่ใกล้ๆกับตีนเขานะครับ เวลาเราจะไปเที่ยวนี่ทาง เจ้าของโรงแรมเพิ่นมีนะครับเจ้าของที่พักเพิ่นมีนะครับมีมีรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ เมื่อนี้เพิ่นก็ให้สองคันครับ เอาก็ขี่มอเตอร์ไซค์แหละครับไปเที่ยวนะครับไปเล่นน้ำไปชม หาดทรายสวยๆนะครับ อ่าจอดแล้วครับ ถึงที่พักเรียบร้อย อ๋อยังยังครับพี่น้องเขาเขาซอยอยู่ครับเขาซอยตัวที่ครับ บ้านเพิ่นก็ที่พักเพิ่นก็สไตล์คล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยพี่น้อง เฮาใส่วิธีจองนะครับ จองผ่าน โซเชียลเฮานี่แหละครับ นี่ครับถึงแล้วถึงแล้วอ้าวลง นี่แหละครับ ที่พักเฮาคล้ายๆกับบ้านญี่ปุ่นนี่ครับเออน่ารักดีนะครับ แน่ นี่ภาพภายนอกนะครับนี่นี่นี่เห็นบ่ครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นมีเวลาอยู่นิดนึงครับขี่มอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยวมันหยานมันคำก่อน ไปจุดแรกเลยครับ จุดนี้คือหาดนวลครับพี่น้องหาดหาดนวลหาดนวล งามครับอู้น้ำ น้ำใสครับ หาดทรายนี่จะขาวนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้เกาะล้านนี่ หาดทรายจะขาวนะครับ น้ำจะใส น่าเที่ยวน่าเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวยามแลงเฮาก็หาหมองกินข้าวครับนี่แหละครับแรงหมองเฮาสิกินข้าวมื้อแลงนี่นะครับอยู่ชายหาดอยู่แถวหาดชื่อว่าหาดเตาแหวงนะครับติดริมทะเลเลยครับ คืนนี้เฮาจะกินข้าวอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับได้เวลากินข้าวครับนี่แหละครับบรรยากาศก็สิเป็นแบบประมาณนี้ครับมีเพลงฟังนะครับ อ่ะขออนุญาตกินข้าวนะครับเดี๋ยวเฮากินข้าวก็สิเรียบร้อยก็เข้าที่พักนะครับ เอาไว้เจอกันมื้ออื่นครับเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้เบิ่งอีกที่นึงครับสวัสดีครับ